พี่น้องพาพี่น้องมาเข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้องแต่ว่าเป้าหมายใหม่พี่น้อง
ปลาใหญ่กว่าเก่า
ปลาใหญ่กว่าเก่าใหญ่คักปลานี่แต่ว่ามันสิยั่งบ่หรือจังใดก็บ่ทันหูเนาะ เพราะว่าเพิ่งมา ขี่รถมาประมาณ 2-3 โลพุ่นละพี่น้องขี่รถมอไซค์มา พี่น้องมา ลุ้นกันต่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป้าหมายใหม่คือแม่ก้อยละวานละอันนี้เป้าหมายใหม่ <laughs> เป้าหมายใหม่ มาหอดพระปลาละพี่น้อง พาพี่น้องลุ้นนี่เครือมันอากหลากอยู่นี่ เครือมันเต็มภูมิอยู่นี่สิ ลองมึงมันสิมานบ่นี่ ภูมิไพพี่น้อง มาลุ้นกันเด้อจ้าพี่น้อง ย่างหกเนาะไม่ใช่สีเนาะ คุณแม่นั่นยิงหยีก้างแป้น หัวยางดกระบาบุ้ยหัวกล้องจุกุยะ โอ้ยหมด เริ่มมาเลี้ยงพี่น้อง เริ่มมาเลี้ยงต่อ ตะมอนตะมอนพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นหนึ่งเสียงอืออืออยู่พุ่น มาปลาไม้เป่าไม้ไม้พี่น้องลองเบิ่งมือนี่สิห่อนบ่มันสีหนาวๆก็เลยออกไม้มือนี่ <laughs> สีหนาวๆเลยออกไม้ เอ้ยยางเลยพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่นี่ รุ่นพี่น้องว่าสิใหญ่บ่กำลังเห็นพอหุ่มๆนี่ เปิดลงยางลึกเบิ่งของห้าวได้ใด เอาเบิ่งเนี่ย เป็นไดยัง ขึ้นมาไดนะ นี่สิหัก หักบ่ หักอีหลีบ่
อืม
นั่น ว่ามันสิหักยังวะ
สุดแล้ว มันหัก นก บี้ก็บ่ออก
มันแข็ง
บี้ก็บ่ออกนั่นถ้าพ่อมันอันนี้ว่ะ มึงดอกแกดินยังบ่ออกเลย
แกน
อืม
หัวที่สองพี่น้อง คุ้มนี่เครือนี่ มาลุ้นหัวที่สองกัน นี่จะมันในเงาไผ่เลยพี่น้องเรืออยู่ นักกกใหม่กกไหลเขาก็กุนมืดแล้วเขากุนตั้งแต่เครือมันยังมันตาย เครือตายแล้ว เหลือแต่ในกอไผ่ สวยหรู สวยหรูปูปี หัวงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สวยหรูอยู่ลุ้นต่อไปค่ะพี่น้อง ลงอีกแล้ว โอ้เห็นแต่สวงก็โอ้โห ลุ้นนานมากหัวนี้ คุยแล้วคุยแล้ว ค่อนแค้นแล้วไกลแล้วเอ้ยแม่นฮักแล้วติ ลุ้นคักพี่น้อง <laughs> อุ้ยกุ้ย <laughs> กุมลุมตกกุมบ่ยานแลนลงคืน <laughs> แนมใกล้ๆเอาพี่น้องเขาไปบ่ได้ มันแคบ กำลังบักหัวอยู่พี่น้อง ลุ่นลุ่นลุ่น ออกมาแล้วโอ้ยหัวขาวตุ่มๆพี่น้องเอ้ย ขนซุยหุยเลย วาดมัน ตาแสบบ่พี่น้องวะ สับก่อนขาด เหนียวหนุ่มดีเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ ป้าควรเห็ดหวานเหมือนนั้นโอ้ยกินจะเป็นหวานจะเป็นหอม ติดใจ ปาดหัวนี่พี่น้อง นอนอึ่งลึง กายเงาไผ่อยู่นี่ ปาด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  ว้ายหลุดออกมาจ่อย โอ้ย โอ้โห
หัวเต็มหัวเดียว มัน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 
นอนเศร้าเงาอยู่พี่น้องยะ เบิ่ง เพิ่นคดในเงาใหม่ ว่ามันลักษณะนี้พี่น้องกับบ่เคยเห็นเนาะ ว่ามันบานป้าควรคือเป็นแบบนี้พี่น้องว่า กับบ่รู้คือกันเนาะพี่น้อง <laughs> มึงมันเกี่ยว เบิ่ง ปาด โอ้ยอีหลีล้อกลบ่ได้เด้พี่น้องนี่ฮักเบิดได้นี่ อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ซับแน่นิดหน่อย อ้าวว้า มาแล้ว มีอีกบ่ อันนี้หัวน้องพี่น้อง
ต้องรอ
โอ้ยลุดลุด <laughs> เอ้ยลุดมือ ไม่อยากอยู่ในมือเลยดิน ห้อยซับ
สักตัว
ซับตอกแล้ว
ไม่ใช่
ครับ สถานที่ไหมพี่น้อง อิงอยู่กับเงาไผ่ ก็เนียนแถวว่ามันยาวอยู่ติ
บอกยัง
จักแล้ว
บอกแล้ว
เนี่ยหักบ่ โอ้ยหักอีหลี โอ้ยหักออกมาเลย ของมันก้นใส่เกลือไปพี่น้อง เว้ย คำลำ ดินก็อยากแข็งแน่กับหัวบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งเข้ามาเบิ่ง หากไผ่ หยาบแน่จังน้อย เสียมสุดยอด งัดขี้ดินผัวผัวผัว เก็บหน่อยพอได้กินของพี่น้อง ดินแน่น โอ้ย หักบ่นั่น งัดมัน
จิกพี่อยู่พี่พี่
หัวไปพุ่น
บ่สิของตัวนี้ต่างหากเลยบุ
ติงมันคงลงคิงนิ่งพี่น้องติงมัน เอ้ยออกไปอีกแล้วตัวนั้น
นี่
หัวหน่อยมันตัวนั้น
นี่มัน
นี่มันลงอีกได้นั่น
นี่
ลงอีกหัวหนึ่งได้นั่น
โอ้ยปลูกมัน
เอ้า ไปถือเอาหัวมันพอดี ติ่งมันสร้างลาง มาลุ้นพี่น้อง เอาหัวสีใหญ่บ่ ถือบ่ สุดบ่ หัวพองามๆนะ เออหักได้ แน่ไปกี่กับหัวในพอดี
ทางงาม
กบนมกิมลิ้มพองามๆเลย
มัน
มันไปจุ่มกันอยู่
นี่ลงของนี้
โอ้สับเอาออกไปบักอย่างแห้งเนาะ นี่หัวหนึ่งอีกทีนั่น
แม่นวันดิ
หัวดำกึมเหลื่อมหัวแก่เลยนี่เนาะ มันหัวแก่ ระวังหักเด้อ เสียบเอาตัวในได้ หัวตัวในมีอีกนะ โอ้ อย่าเพิ่งงัดมันหักไป ถือบ่นอนเนาะ มันไปลงจุ่มกัน หัวหักบ่ใหญ่แห้งปานใดเนาะ
หัวอีมาลองตองแตง
ตัวนี้อาจสิบ่ใหญ่เนาะ เนี่ยมึง
เอาแล้วเนาะ
ถือหัวหนึ่งอีกบ่ โอ้ยลูกลาเพิ่นลูกลาเพิ่นตัวยังอายุมันอยู่กลางเปลี่ยนเนาะ คันมันอยู่แน่นี่ หัวจุ่มกันอยู่ มันก็ห่างกันเนี่ยมันพอเอาออกได้อยู่ ก้นดากก่อน บอกดากก่อน บล็อกก้นก่อนแล้วค่อยเอาออก โอ้ย หัวพองามๆ นี่หัว อ้าว จับทางใดอีกล่ะ นี่ดิ มึงเด้อ เดี๋ยว นี่แม่ จับมาแต่ไสนี่ ลมกินริมพี่น้อง คว้าเอาบาดหนึ่ง เออ เสียงเขาส่งแซ่แล่นลื่นๆ ล่ะ
ตาสงมันก็เว้าเรื่อง
อุ้ย ซับทางในอีกล่ะ
ย่านมันจุ่มอยู่นี่นะ นั่น เห็นบ่
นั่น
ยังวะ มันสิจุ่ม
พี่ ก็มันลงเสาเงาอยู่เนาะ
เดี๋ยวแต่เมื่อมันก็สั่ง
เอ้ย หัก ข้างในมีอีก มันดังกัวเลย นี่ คนละหัว
โอ้ย อยู่คนละมุม
เออ คนละหัว
โอ้ย แม่น
<laughs> ผู้รุ่นกันนะ นั่นๆๆๆ อยู่ เออ เนี่ยหัวมันมาส่องกันเนาะ ตัวนี้ขุดม่วนเว้ยมันตัวนี้
โอ้ย ขุดยากกว่าม่วนแม่
โอ้ ขุดยากอยู่แต่มันลงหัวหลาย มันก็ได้เห็นหัวก็ม่วนแล้วเนาะ
จุ่มกันเนาะ มันก็เอายากตัวละ
ขี้เถ้าไฟดำบัดนี้ก็แนมหาหัวมันก็บ่เห็นก็สับ ขี้เถ้าดำโพด คมลมเข้มเล่มนะจ๊ะ อีกหัวหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวนี้ขวัญสิหักบ่น้อ อ๋อ อุ้ย นี่หัวหน่อยเพิ่นมาอีก ติ่งสางลาง ไอ้ สับจ่อย หัวมันไปไกล หัวมันนอน กิ้งคุยรวยออกมาแล้ว อุ้ย สับถากคางออก โอ้ย นอนโคโลเคเลพี่น้อง โอ้เองเองเห็นมัน คุณหัวหนึ่ง มาหัวทางผีก่อน มีสันในบ่เนาะ นั่น
นั่น
นั่นมีอีกเนาะ เดี๋ยวเอาหัวนี้ออกมาก่อนพี่น้อง
เป็นหัวอยู่
ปะไปถ่ายเขา
หัวหน่อย
ตัวนี้ นี่หัวหนึ่ง คุณอยู่ทางในอีกสอง เอามาถ่ายทางผีให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน คนทางผี คนทางใต้ มาลุ้นทางผีก่อนพี่น้อง ทางผีก็เป็นยมอยู่ ลงของเป็นสนั่นอยู่นี่ แต่หัวใดเป็นหัวใดสับ มันหลายหัวแล้วมันก็เอาออกมาบ่ได้ก็สับแล้ว อ๋อ ตัวนี้หัวรอง ถึงขาดถึงหัก
สิ ยังว่า
สับอีก พี่น้องเอ้ย หัวมันดกหลายมันก็สับ พุ้น ทางใน ลงของเป็นสนั่นอยู่ เอาหัวนี้ออกมาก่อน เปิดหน้าก่อน เพราะว่ามันอยู่หน้าหมู่ เอาของเราออกมาก่อน นี่ เหลืออีกหัวหนึ่ง หัวหนึ่งสองหัวผู้สับถืกอยู่ โอ้ หัวอย่างงาม หัวนี่พี่น้อง นอนอึ้งนึงอยู่ จะเอาออกมาให้ดู ได้บ่ โอ้ย เอาออกบ่ได้ ติดอะไรเนาะ ออกมาแล้ว ยังไง โอ้ย อย่างงาม สงสัยหัวไหนมีอีก ดังกั๊วะกั๊วะอยู่หัวไหน
หัวมันตอนนี้
มีอีกหนึ่งหัว หัวโปงงามๆ ดากทำไมดำจังอะ ดากดินเผา มีอีกหนึ่งหัว พี่น้อง ใช่ละ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่หัวหนึ่งพี่น้อง สิหักบอกกะว่า ไม่หัก ผ่านฉลุย ไม่หักเลย ผ่านจ้าผ่าน ผ่านฉลุย อีกหนึ่งหัวพี่น้อง หักไม่หัก โอ้ย ดากบิน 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 โอ้ เสียงกุนเป็นตาหัวใหญ่แท้เนาะ เฮิบ เฮิบ เฮิบเลย เว้ย ยังไม่ได้เลย ลืมกดกล้อง <laughs> มาวันหนึ่ง ลืมกดกล้อง ตั้งท่าใส่หัวมันอย่างดี โอ้ย สับจ่อย หัวใหญ่เข้าไปแล้ว
นี่ ข้างในมีซ้อนกัน
ข้างในมีอีก หัวเล็ก ขี้มูกย้อยมาแล้ว หัวใหญ่ตั้งกล้องไม่ทันครับพี่น้อง ลืมกดกล้อง
ทางนี้ ทางนี้บ่มีเลย
หัวงามมันอยู่หม่องนี้เนาะ แสดงว่าหากมันออกมานี่ ข้างพุ้นหากมันออกไป นี่ติ่งกุ๊กดวงหนึ่งนี่ได้ตั้งห้าหกหัวบักอย่างงาม แววแววออกมาแล้วครับ มาลุ้นที่เหลือว่าจะมีหัวไหม เนี่ย มาลุ้นติ่งที่เหลือพี่น้องว่าสิมีหัวบ่ ก้นมาจนเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ ได้หัวหลายเติบแล้ว ได้หลายเติบ แต่หัวใหญ่หัวยักษ์ยังไม่เจอจ้ะ เจอแต่หัวไข่ไก่ไข่เป็ดจ้ะ นี่บ่ นี่ อีเดไปอีหยังนั่น จั๊วะจั๊วะ <laughs> จั๊วะจั๊วะเลย เจอสับเลยเธอ จะเหลือไหม จะเหลือ อ่ะ จ้อย หักอีกครึ่งหนึ่งจ้อย โอ้ย ไม่งัดดากเนาะ ไปงัดข้าง คุมลมออกมาว่ามันนี่ <laughs> หักครึ่งบ่ วันนี้สองชิ้นแล้วครับท่าน หัก หักจะหัก ได้แค่นี้ค่ะ หักหมดเลย ปื๊ด พี่น้อง เงาเดียวแล้วนี่ เบิ่งสับนี่ เงาเดียวเงาเดียวพี่น้องเอ้ย หัวใหญ่หัวน้อยก็ได้ หัวใหญ่ก็มี พีมัน นี่ เงาเดียวจ้ะพี่น้องจ้า อีกหัวหนึ่งคือพอเหลือเสียมพี่น้อง เหลือเสียม อันนี้ไม่เหลือเสียมครับ หมุนอันเนี้ย อันไหนเหลือเสียมก็ โอ้โห อันนี้ก็ดำปี้มาเลย มัด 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 เหง้าไผ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> เกือบบ่ยั่ง เห็ดหวานอีกแล้วนี่ หัวใหญ่ หัวใหญ่พุ่มแรก กูรู้อยู่พี่น้องยะ พุ่มพุ่น ใหญ่มาพุ่มนี่ได้แต่หยำเอาพี่น้องเอ้ย มุนอะยะ ไปแกงใส่กระปูอีกบ่ โอ้ มันกำลังลงท้องใหญ่เลย โอ้ย สองหัวสามหัวเลยจ้า นี่ไง ลงเต็มเลย โพงไผ่นะจ๊ะ ตอบ เออ ใส่ เอ้ย ยังงามเลย ยังจักหัว ตัวนี้สาม
สอง
นี่พุ่มนี้ข้างที่สาม
หัวหนึ่งวัน
ฮะ
มันอยู่นำกัน
เอ้ย
มันขาดกันเลยเห็นไหม
งัดออก งัดออกแล้วพี่น้อง นี่ก็ในขุมเต็มขุมอยู่คือกันละนี่ ท่านได้เอาออกมา หัวก็งามๆ เอ้ย พุ่มเดียวพี่น้อง แต่พุ่มเราซ้ำนี่กะหมาน น้องเอ้ยเบิ่ง สะพอละข้างอืออืออยู่ผู้เดียวเราเบิ่งหัวมันเราเนี่ยพี่น้อง เป็นลูกขาลูกแข้งก็มี
คนกระซับบ่ทันถึงยาย
อย่า มันคือเป็นจังซี่ <laughs> พี่น้องอย่า เบิ่งมัน
ใจโหบสิบ่ถอดเอาเถอะ เอา
ปาด
เอามันสิไปเห็นหักจังนี้
โอ้ยแม่เอ้ย มันเรา
ไทยผู้ไปเสาะหาได้ไปถือกันน่ะ
ตัวนี้ของป้าควร
สามโล
เอิด มันใส่หัวใหม่เอามาโชว์เบิ่งน่ะ
เอาให้
หุ่นของเรา เอามาใหม่
สีมันบ่ฟูเนาะ
ปากขาคนซะพอห้องอื้ออื้อเราบ่ออกมาจักเถื่อ ก็ยังว่า ก็ยังว่า
ทางใต้ดูไม่ได้นะคะหมุนค่ะ